ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมเป็นเจ้าภาพพิธีสวดพระอภิธรรมศพคุณแม่กุสุมาลัย อัศวเหม มารดาของนายอัครวัฒน์ อัศวเหม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการเขต 1 พรรคพลังประชารัฐในคืนที่ 3 ที่ศาลาบำเพ็ญกุศลวัดชัยมงคลตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการ ครอบครัวอัศวเหมจัดพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพคุณแม่กุสุมาลัย อัศวเหม ซึ่งท่านเป็นมารดาของบุตรธิดาประกอบไปด้วยนางสาวพรประไพ อัศวเหม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสิงห์บุรี นางสาวสุกัญญา อัศวเหม ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ นาวาเอกธนศักดิ์ อัศวเหม รองหัวหน้าแผนกงานพิเศษระดมสรรพกำลังและปฏิบัติการหน่วยอำนวยการยุทธวังและแผนงานอำนวยการในพระองค์ และนายอัครวัฒน์ อัศวเหม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการเขต 1 พรรคพลังประชารัฐ โดยคืนนี้เป็นการสวดพระอภิธรรมศพคืนที่ 3 มีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมศพในคืนนี้ มีนายขวัญชัย วสวงศ์ อดีตรองปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย นายชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการจุดธูปเทียนหน้าตู้พระธรรม และหม่อมหลวงสกุลมาลากุลสมาชิกวุฒิสภา จุดธูปหน้าเครื่องตั้งผู้วายชน พร้อมด้วยนางศศิวิมลอุทัยพันธ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ นางศิวพรชัวสวัสดิ์นายธริศสำราญเวชรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายพินิจหานพาณิชย์อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ศาสตราจารย์สุดาสิริวสวงศ์กรรมการกฤษฎีกาภาคีสมาชิกราชบัณฑิตยสถานพลตำรวจตรีสิทัศน์เขตครูวัฒนเศรษฐ์ผู้บังคับการตำรวจน้ำพลอากาศโทชนะยุทธรัตนการเจ้ากรมส่งกำลังบำรุงทหารอากาศนายอำนาจโชติชัยอัยการอาวุโสสำนักงานต่างประเทศสำนักงานอัยการสูงสุดตลอดจนผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพนักงานข้าราชการสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการสมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการรวมทั้งแขกผู้มีเกียรติและพ่อค้าประชาชนผู้ที่รู้จักคุ้นเคยกับครอบครัวอัศวเหมและญาติๆเข้าร่วมในพิธีสวดพระอภิธรรมศพในคืนที่ 3 เป็นจำนวนมากทั้งนี้ครอบครัวอัศวเหมกำหนดพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพคุณแม่กุสุมาลัยอัศวเหมณศาลาบำเพ็ญกุศลวัดชัยมงคลตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการในเวลา 19 นาฬิกาจนถึงวันอังคารที่ 5 สิงหาคม 2563 และกำหนดพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันพุธที่ 26 สิงหาคม 2563 เวลา 16:30 น.
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน